ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะ สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ปล่อยโฮเลยคุณผู้ชมคะประกาศข่าวร้ายค่ะว่าเธอเนี่ยแท้งลูกคนที่สองนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะมีการประกาศข่าวดีไปได้ไม่นานค่ะ เธอคนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่สู้ชีวิตมากๆค่ะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ปัจจุบันเธอเองเนี่ยก็มีการแต่งงานกับยูฉัตรมงคลค่ะ มีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือสาวน้อยยูจินค่ะ ซึ่งเป็นลูกสาวคนแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็หลายๆคนพากันยินดีกันทั้งโซเชียลนะคะ เพราะว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยออกมาประกาศข่าวดีค่ะ บอกว่าเธอเนี่ยท้องลูกคนที่สองนะคะ แล้วก็มีน้องให้กับยูจินเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เลยมีการระบุข้อความผ่านทาง ไอ จี นะคะ บอกว่าสวัสดีกรกฎาของขวัญวันเกิดมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ พี่ยูจินมีน้องแย้ว ก็คือเพิ่งไม่นานมานี้เองอะนะคะ ล่าสุดค่ะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ก็เลยมีการออกมาปล่อยโฮร้องไห้หนักเลยนะคะ ประกาศข่าวร้ายค่ะว่าเธอเนี่ยคือผลตรวจน้องในครรภ์วันนี้นะคะ คือน้องไม่อยู่กับเราแล้ว เธอก็บอกแบบนี้นะคะ สาเหตุมาจากว่าร่างกายของน้องเนี่ยไม่สมบูรณ์ ผลอัลตราซาวด์วันนี้ป้าหมอไม่พบหัวใจของน้อง ขอให้โชคดีนะลูก ถึงเวลาค่อยมาใหม่แบบแข็งแรงนะลูกแม่ แม่จะรอไว้เจอกันใหม่นะตัวเล็ก บันทึกไว้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตค่ะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจอย่างมากมายนะคะ ทางทีมข่าวไทยนิวส์เองค่ะ ก็ต้องขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครั้งนี้ด้วยนะคะ